ครับ มาเปิดคลิปอยู่ดงระแนงพี่น้อง ดงระแนง ตลาดดงระแนงห้วยเม็กนะครับ นี่ครับ เพิ่นไปเก็บเห็ดมาครับ สดๆ เลย ใหม่ๆ เลยครับ เรียกเห็ด อันนี้ไข่งามๆ นี่หมายถึงว่าเห็ดระโงกเนาะครับเนาะ
ระโงกเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองครับ ขายจั่งใดครับมันจั่งซี้
300
อ๋อ อันนี้ 300 ครับ นี่ 300 ครับ นี่ถาดละ 300 แม่นบ่
จ้า
ครับ แต่อันนี้บ่ถึงเนาะ
จ้า 100 เดียวจ้า
อันนี้ 100 เดียว ถาดละ 100 ครับ นี่ครับ ตลาดอยู่ข้างหลัง โอ้ นี่ครับ ป่าเห็ดอยู่ข้างหลังครับ นี่ เนื้อที่ประมาณ 1,000 กว่าไร่ครับ เก็บแล้วเขาเจ้าก็มาขาย <coughs> นี่ครับ หามาขายอยู่นี่ครับ ทุกมื้อทุกเว็นครับ แต่ละ ไปเก็บแต่เช้าเนาะ แต่ดึกเนาะครับ
จ้า
โอ้ ขยันบ่อดตายพี่น้องเอ้ย ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ